เรามาพิจารณาดูจุดออกนะครับ จุดออกของไฟนะ ซึ่งมันเหมือนจะง่าย แต่มันก็ไม่ง่ายนะครับ บางคนนี่ดูยังไงก็ดูไม่เป็นนะครับ ใครที่สอบถามกับผมมานี่ผมจะดูตรงนี้ก่อนเลยว่า 1 ถ่ายภาพรวมบอร์ดไหมผมดูหน่อย ผมก็จะแบ่งภาคแบ่งชุดนี่แหละ จากนั้นผมก็จะให้เพื่อนๆถ่ายตรงนี้ไหมผมดูหน่อยว่ามันมีไฟอะไรออกบ้างนะครับ ก็เพื่อนๆสังเกตนะครับ มันจะมี2แถว มันจะมี2แถวตามความเป็นจริงเลยนะครับ แถวนี้ อันนี้ก็มี2แถวนะครับ ลงมาอย่างนี้ อันนี้ก็ลงมาอย่างนี้นะครับ เนี่ยด้านนี้นะ บนสุดเป็นกราวก็คือ ลองนับดูครับ ลองนับดูมัน ขออนุญาตนะครับ มันกล้องมันใกล้มากเลย นับดูนะครับ มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มี 9 จุดนะครับ นับดูนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เห็นไหมครับ มันตรงกันนะ 9 นะครับ ด้านนี้ก็น่าจะเหมือนกัน มี 9 จุด อันนี้ก็เป็น 9 จุดครับ จุดนี้นะครับ n n.c อะไรเนี่ย ก็คือตัวนี้ครับ ก็บอกมันไม่ได้ใช้ nc คือไม่ใช้ ก็คือตัวนี้เราก็เช็คดูมันตรงกันไหม เนี่ยมันตรงกันอย่างนี้ครับ ตรงกัน ก็ตรวจสอบดูนะครับ คราวนี้ผมจะวัดที่ไหน ผมจะวัดที่ไฟ 3.5 คือจุดนี้ครับ จุดนี้นะ 3.5 มี 2 ขา ขาแรกใช่ไหม อันเนี้ยขาแรกนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นคำสั่ง power on แล้วก็เป็นขาที่2 ขานี้ครับ 2 ขาเนี่ยดำๆเนี่ย ผมก็จะวัดไฟจุดนี้นะครับ จุดนี้วิ่งออกมาปั๊บ มันก็ต่อที่ C ก็เอาหลอดไฟมาคร่อมตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะคร่อมดูนะครับ หลอดไฟหลอดนี้นะ หลอดเล็กๆ หลอดนี้เลยนะครับ ต่อลงไปเลยนะครับ ผมจริงๆ ซ่อมจริงผมก็ใช้มิเตอร์ก็เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าอันนี้เราซ่อมออก YouTube เนาะ มันก็เลยต้องให้เพื่อนๆเห็น แล้วการต่อแบบนี้มีข้อดีนะครับ ไฟมันออกมากออกน้อยหรือไม่พอเนี่ย หลอดเนี่ยจะเป็นตัวบอกได้เลยว่า มันมีไฟออกไหม บางทีมันมีแรงดันออก แต่หลอดไม่ติดครับ ก็เสียประมาณนี้นะครับ ผมได้แล้วนะ ผมได้แล้วผมจะเช็คไฟชุดแรกเลย ถ้ามีไฟชุดแรกมีเราก็ไปหาชุดที่2ต่อครับ ถ้าชุดแรกไม่มีก็ซ่อมชุดแรกนี่แหละครับ ซ่อมจนกว่ามันจะได้ มันแค่นี้ครับ เราตีวนกรอบได้แล้วนะครับ โอเค ถ้าหลอดไฟติด ชุดแรกมีครับ ถ้าหลอดไฟติดก็คือชุดนี้ไม่มีอะไร ไม่พัง ชุดนี้นะ ชุดนี้ตั้งแต่ตัวนี้ไล่มาทางด้านนี้นะครับ นี่แหละคือชุดแรกครับ ซ่อมอยู่แค่นี้ครับ ไอ้ตัวนี้ตรงนี้ไม่ต้องไปซ่อม ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ อ้าว เปิดนะ หลอดไฟผมไม่ขาดนะครับ อ้าว เสียบปลั๊กเลยครับ ต่อผ่านหลอดนะครับ เราซ่อมผ่านหลอดกัน อ้าว เสียบไฟนะครับ เปิดนะ3 2 1ไม่ติด ไม่ติดนะครับไม่ติดแล้วเกิดอะไรขึ้น ไม่ติดแล้วไฟเข้าไหมเราก็มาเช็คดูครับเปิดนะครับ3 2 1เปิดเรียบร้อยนะเปิดแล้วนะครับไฟไม่ติดนะ เช็คดูครับขั้วลบขั้วบวกดูให้ดีนะครับอันนี้ลบอันนี้บวกนะดูไฟนะครับ ไฟเข้า322โวลต์ครับ ไฟเข้าเรียบร้อยแต่ไม่มีไฟออก ปิดก่อนนะครับ ก็แสดงว่าชุดไหนเสียครับชุดแรกครับชุด standby เสีย ชุดนี้เลยครับ ชุด standby เสียนะครับ ชุด standby คือชุดไหนครับก็ชุดนี้แหละครับมี IC ตัวนี้ประกอบอยู่ตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้เลยนะครับ เนี่ยตัวนี้ครับ โอเคนะ ก็เดี๋ยวลองดูไฟนี้ก่อนผมถอดปลั๊กแล้ว ถอดปลั๊กแล้วแล้วก็วัดดูไฟมันค้างไหม เนี่ยไฟมันจะค่อยๆลดลงนะครับ ไฟมันลดลงอยู่ ก็มีไฟอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราคลายประจุมันก่อนนะครับ รีบคลายประจุมันซะ ทิ้งไว้สักพักมันอาจจะคลายเองก็ครับแต่ว่าเราก็คลายประจุมันซะ คลายไปแล้วนะครับคลายประจุแล้วนะ คลายแล้วหมดหรือยังลองดูนะครับลองดูนะวัดดูหน่อยโอเคเหลือ 0.7 0.8 ก็อย่างนี้เลยครับ อย่างนี้ก็ได้อย่าทำก่อนนะครับเอาหลอดไฟมาคลายก่อน ให้มันหายไปเลยนะครับเนี่ยผมทำให้มันหายเป็นศูนย์ไปเลย เท่านั้นเองไม่มีอะไรนะครับ อ่ะคราวนี้ พิจารณากันครับ standby ครับชุดนี้ครับ standby ชุดนี้นะครับ เราจะซ่อมยังไงคราวนี้เราก็เปิด Data Sheet ของ IC ตัวนี้ตัวที่1นะครับเปิดดูว่า IC เนี่ยไฟมันเข้าไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งวัดทั่วๆไปก่อน วัดทั่วๆไปก่อนนะครับว่ามีอะไรช็อตไหมบางทีไดโอดพวกนี้มันช็อตไดโอดพวกนี้มันช็อต เนี่ยอย่างนี้ไดโอดตัวนี้มันช็อตนะครับ ถามว่า ไดโอดตัวนี้เกี่ยวไหมไดโอดตัวนี้ไม่เกี่ยวกับวงจรนี้ ไดโอดตัวนี้ไม่เกี่ยว ไดโอดตัวนี้เกี่ยวไหม อาจจะเกี่ยวเพราะว่าไฟมันวิ่งมาตรงนี้เข้าภาคจ่ายไฟเข้าไดโอดแถวนี้มันอาจจะวิ่งมาไม่ถึงตรงนี้ไดโอดตัวนี้เกี่ยวแน่นอนเพราะมันอยู่ภาคนี้ เพราะฉะนั้นตัวที่เราจะเช็คได้คือไดโอดพวกนี้ครับเช็คเล่นๆเล่นๆไปนะครับไดโอดตัวนี้เนี่ยตัวนี้ตัวหลักเลยเนี่ย มันช็อตได้นะครับเนี่ยตัวนี้ ก็เช็คเบื้องต้นครับลองเช็คดู การเช็คคราวนี้เราจะเช็คแบบไหนล่ะ เช็คแบบปิดๆก็ได้ อย่างเงี้ยปิดๆอย่างนี้ก็ได้หรือเช็คแบบไดโอดตัวนี้เลยก็ได้นะครับ หรือจะเช็คใช้มิเตอร์เข็มก็ได้แล้วแต่ผมจะเช็คแบบปิดๆอย่างนี้ก็ได้ลองดูนะครับลองเช็คดูนะ เนี่ยไม่ช็อตครับเนี่ยไม่ช็อต ขาดไม่ขาดไม่รู้นะเห็นไหม เนี่ยไม่ช็อตครับช็อตไหมด้านนี้ เนี่ยไม่ช็อตครับไม่ช็อตนะ ถ้าช็อตอย่างนี้ครับตัวนี้อีกช็อตไหม ช็อตไหมไม่ช็อตครับ เนี่ยช็อตไหมไม่ช็อตเราเช็คอย่างนี้ครับเช็คเร็วๆเลยนะครับ ตัวนี้ครับเหลือตัวนี้ เนี่ยครับ ช็อตในวงจรไหมกลับข้างกลับข้างก็ยังช็อตครับ เนี่ยกลับข้างก็ยังช็อต ไดโอดตัวนี้ช็อตครับ หรือช็อตจากตัวอื่นไหมตัวนี้มันออกจากหม้อแปลงมามันก็ผ่านตัวนี้ตัวเดียวเลยครับ เนี่ย ไดโอดตัวนี้ช็อตไหม ด้านนี้ไม่ช็อตครับ เนี่ยไม่ช็อต เนี่ยไม่ช็อต อันนี้คือหลักการครับเช็คทั่วๆไปเราเช็คทั่วๆไปได้เลยว่าตัวไหนช็อตไม่ช็อตเราจิ้มเล่นๆอย่างนี้ไปก่อนเลยครับ หลายครั้งครับที่เพื่อนๆส่งมาแล้วตัวเดียวเดี๋ยวเสียตัวนี้ตัวเดียวครับเนี่ยอันนี้ก็ไดโอดนะครับเนี่ย เช็คอย่างนี้เลยครับ เนี่ย เช็ค C ได้ไหมเช็ค C ได้ครับเนี่ย C ก็ไม่ช็อต มันจะข้างนึงไม่ขึ้นข้างอันนี้จะช็อตไหมครับอันนี้ต้องช็อตอยู่แล้วมันเป็นฟิวส์ เนี่ยเช็คไงก็ต้องช็อตนะครับ ไม่ช็อตไม่ได้นะครับฟิวส์ เสียตัวนี้ตัวเดียวครับอาจจะเสียตัวนี้ตัวเดียวตัวนี้ช็อตไฟก็เลยไม่จ่ายครับ ก็ลองดูลองถอดมันออกนะครับลองถอดออก แล้วถ้ายังไม่ได้อยู่ถอดออกแล้วมันไม่ช็อตเกิดไม่ช็อตหรือมันช็อตอยู่แล้วยังไฟยังไม่จ่ายหาตัวใหม่ไม่จ่ายก็กลับมาด้านนี้ครับเปลี่ยน IC ตัวนี้ ดูพันดูอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเอาออกเลยครับ ก็อยู่ไหนล่ะตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะเราก็เอามันออกเลย ก็เพื่อนๆจะใช้ อะไรบัตรกรีก็ได้นะครับ ดึงมันออกไป เนี่ยผมเล่นแบบนี้นะครับ แล้วแต่เทคนิควิธีการของเรานะครับ ชอบแบบไหนก็เลือกเอานะครับจริงๆผมก็ใช้ตัวดูดตะกั่วก็ได้นะครับแต่ว่าทำให้เพื่อนดูนะแบบนี้ เรียบร้อยครับออกแล้ว เจ้าของเขาเป็น ที่ยังไม่ได้มีความรู้เรื่องอันนี้เลยนะครับก็เลยวัดไม่ได้ไม่กล้าวัดนะครับก็เลยส่งมา เรียบร้อยครับ 100% นะ ช็อตครับ เดี๋ยวหาไดโอดนะครับเดี๋ยวหาไดโอดมาใส่ โอเคครับได้ไดโอดมาแล้ว ต่างกันเยอะเลยครับตัวเล็กกับตัวใหญ่นะ เรียบร้อยครับ ใส่แล้วไดโอดนะ ตัวปัญหาของเรา ขอให้มันไดโอดขาดก็จบนะครับตัวนี้ถามว่าตัวเล็กใส่ได้ไหมใส่ได้เพราะว่าผมยังไม่ได้ต่อโหลดอะไรมากนะครับเราก็ลองดูก่อนได้นะครับ ลองดูครับลองดูนะถ้าเปิดแล้วหลอดติดก็ น่าจะจบคลิปแล้วครับก็ไม่มีอะไรแล้ว เอาเสียบไฟนะครับ3 2 1เนี่ยติดแล้วครับ ไฟ 3.5 โวลต์ออกเพราะไดโอดช็อตตัวเดียว ซึ่งเป็นประจำครับเป็นประจำ ก็เพื่อนๆไม่ค่อยได้เช็คกัน อ่ะต่อมานะครับต่อไฟ 3.5 โวลต์ออกเรียบร้อยไฟ 3.5 โวลต์ออกแล้วนะครับพอออกแล้วเสร็จเนี่ย C 400 โวลต์ไอ้วงจร PFC ยังไม่ทำงาน นะครับเราจะดูได้ไงว่า PFC ยังไม่ทำงานเพราะว่า 1 เรายังไม่ได้กด power on ตรงนี้นะผมไม่ได้กด power on 2 กดไม่กดไม่รู้นะครับวัดที่ C 400 โวลต์ครับมันต้องได้ 385 โวลต์ขึ้นไปถึงจะทำงานนะครับ ผมจะวัดนะ C 400 โวลต์ตอนนี้ทำงานที่ 328 โวลต์เพราะฉะนั้นยังไม่ทำงานนะครับมันลำดับต่อมาเราจะต้องตรวจสอบภาค PFC ภาค PFC ภาคนี้นะครับทำไหมนะครับพอได้เสร็จ PFC ทำงานเสร็จชุดเมนทำงานครับเมนทำงานไฟ 12 ต้องออกไฟ 24 จะต้องโผล่ นะครับเดี๋ยวผมจะ ลองวัดไฟ 12 ดูก่อนนะครับไฟ 12 ไฟ 24 ให้เพื่อนๆดูนะ โอเคปิดก่อนนะครับปิดแป๊บหนึ่งนะปิดแล้ว ปิดเสร็จแล้วไฟมันทำงานได้ปกติมันจะตกลงไหมนะครับเนี่ยมันจะตกลงอย่างรวดเร็วเลยครับถ้าเขาทำงานได้ปกติ แค่10กว่าโวลต์ตกลงเรียบร้อยแล้วครับ ก็พลิกกลับมานะครับดูบอร์ดตรงนี้นะครับคราวนี้ เหมือนเดิมครับเราจะไล่อะไรคราวนี้เราจะเช็คอะไร เช็คไฟชุดที่2ครับคราวนี้ ชุดที่2จะต้องมีไฟออกเท่าไหร่เอ่ย12โวลต์ครับ12โวลต์นะ แล้วก็24โวลต์ครับ ถ้า12ออก24ก็ออกเพราะมันเป็นหม้อแปลงตัวเดียวกันตอนนี้เมนยังไม่ทำงานนะครับ12โวลต์ตัวไหนครับเราก็เช็คดู12โวลต์ตัวที่2 1ไม่ใช่2 3นะครับ ก็คือตัวนี้ไม่ใช่มันจะเป็นตัวนี้ครับกับตัวนี้ตัวนี้เราก็ต่อตัวนี้เลยเอาหลอดมาต่อนะครับ ตรงนี้นะครับมันผ่าน R มา ย้อนมาด้านนี้อันนี้ก็ต้องเป็นบวกครับ ต้องเป็นบวกเราสลับผิดขั้ว มันเป็นหลอด LED ครับก็เลยต้องต่อให้ถูกขั้วหน่อย ถ้าเป็นหลอดไส้ธรรมดาก็ไม่จำเป็น เรียบร้อยนะครับอันนี้ไฟ12นะ ถ้าไฟ12ออกไฟ24ก็ออกครับแต่ตอนนี้มันไม่ออกแน่นอนเพราะว่าเรายังไม่ได้สั่ง power on นะครับ เดี๋ยวกล้องขึ้นนะ ลองดูนะครับ เปิดเลยนะ 3 2 1 เนี่ย 12 ไม่ออกนะครับ ออกแค่ 3.5 โวลต์ เพราะว่าเรายังไม่ได้สั่ง power on นะครับ ต่อไปผมจะสั่ง power on คราวนี้ สั่ง power on เพื่อเช็คไฟ PFC นะครับ PFC นี่เราจะเช็คที่ C 4 โวลต์เลยก็ได้ หรือว่าเช็คที่ตัวนี้ก็ได้นะครับ ดู power on ครับคราวนี้ คำสั่ง power on นะครับ คำสั่ง power on มันจะอยู่ที่ ขาสุดท้ายนะครับ หรือขาแรกก็ไม่รู้เขานับยังไงนะครับ เนี่ย power on ขานี้ครับ ก็คือตัวนี้แหละนะครับ power on เราก็เอาไฟ 3 โวลต์นี่ป้อนเข้ามาตรงนี้นะครับ สั่ง power on เสร็จ ถ้าไฟติดก็จบนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะป้อนด้วยใช้มิเตอร์นะครับ ใช้มิเตอร์เข็มนะ เนี่ยผมจะใช้มิเตอร์เข็มตัวนี้ตั้งที่ R คูณ1นะครับ ตัวนี้นะ R คูณ1ตัวนี้ไฟบวกนะครับ ไอ้สีดำนี่จะจ่ายเป็นไฟบวก เป็นขั้วบวกออกมา ผมจะขั้วบวกไว้ตรงนี้ แล้วก็ขั้วลบลงตรงนี้นะครับ เนี่ยลงอย่างนี้นะครับ ถ้าหลอดไฟติดก็โอเค นะครับ เราก็ไม่ต้องไปเช็คอะไร ลองดูนะครับ แบบนี้เลยนะ เพื่อนๆไปดูคลิปที่ผ่านๆมาได้นะครับ ผมจะทำละเอียดมากกว่านี้นะครับ อันนี้ทำแบบเร็วๆหน่อย เปิดนะครับ 3 2 1เปิดเรียบร้อยนะ ตอนนี้ power on ใส่ถูกขั้วไหมลองดูนะครับ ถ้าไม่ถูกขั้วมิเตอร์ผมก็พังเท่านั้นเอง ตัวนี้นะ สั่งนะครับ power on นะ เนี่ยติดครับ เห็นไหม PFC ทำงานครับ ลองดูนะ 3 2 1 ปึ๊ด เห็นไหมครับ PFC ทำงานเรียบร้อยแล้ว ถ้า PFC ทำงานไฟ 24 ก็ออกครับ เท่านั้นเอง ไฟ 12 ก็ออก อันนี้เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้ว ก็บอร์ดนี้เสียตัวเดียวครับ เสียที่ไดโอดครับ เสียที่ไดโอดนะ เพราะฉะนั้น ก็ว่าจะพาเพื่อนๆไล่วงจรก็คงไม่ได้ไล่แล้วนะครับ นึกว่ามันจะเสียนะ แต่ว่าเดี๋ยวขึ้นวงจรไม่ให้ เมื่อกี้เราสั่ง power on นะครับ C 4 โวลต์นี่ก็จะมีไฟโผล่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยว ผมหาวิธีต่อให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมหยุดคลิปไปก่อน โอเคครับ เตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดไฟนะครับ 3 2 1 เปิดเรียบร้อยนะครับ ไฟติดแล้วนะ ไฟ standby ติดนะครับ ไฟตัวนี้ ยังไม่ติดนะครับ ก็เช็คที่ C 4โวลต์ขั้วนี้เป็น C 4โวลต์นะครับเช็คแล้วนะ C 4โวลต์ตอนนี้ได้ 327 โวลต์นะครับ มองเห็นไหม แป๊บนึงนะครับ จากนั้นผมใช้ปลายมิเตอร์ดำๆตรงนี้นะ จิ้มตรงนี้เลยนะครับอ้าว3 2 1ปึ๊ดนะครับไฟติดนะครับไฟเขียวติดดูที่ C 400 โวลต์ครับตอนนี้ได้396 โวลต์ เอาออกนะครับ3 2 1ไฟ PFC ตกแล้วครับPFC ตกนะ อันนี้คือคำสั่งที่เราเปิดรีโมทนะครับกดรีโมท power on นั่นแหละพอเปิดปั๊บเนี่ย ตามระบบนะครับย้อนหน่อยนะ ตามระบบก็คือไอ้ตัวคำสั่ง มันกระพริบนะครับ ผมก็เลยต้องปิดไฟในจอผม ตามคำสั่งคือตัว power on นี่มันสั่งผ่าน opto มาครับสั่งให้ opto ทำงาน สั่งเสร็จแล้ว PFC ก็ทำงานครับก็ boost power up ขึ้นนะครับ ลองดูใหม่นะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะ ไฟสีเขียวก็จะติดนะครับไฟสีเขียวคือ main จะทำงาน หม้อแปลง main นะครับ switching main เนี่ย main จะจ่าย12กับ24ครับออกมาเอาเปิดนะครับ3 2 1ปึ๊ดขึ้นมานะครับ ทำงานเรียบร้อยไฟ PFC ทำงานได้396 โวลต์ครับ ก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่วนเราจะเช็คละเอียดอีกไหมนะครับเช็คละเอียดอีกไหมมันก็จะมี ความรู้ต่อมาอีกก็คือ opto ชุดนี้ชุดไหนเป็นชุด PFC ชุดไหนเป็นชุด Standby 5 โวลต์เราก็จะดูได้อีกนะครับ เนี่ยประมาณนี้มันก็จะมีเช็คอยู่ ผมก็คงไม่ได้เช็คให้ดูนะตอนนี้เพราะว่าคลิปมันคงจะ นานแล้วนะครับ อ่ะสรุปนะครับสรุป บอร์ดชุดนี้เสียที่ไดโอด1ตัวนะครับก็คือตัวนี้นะไดโอดตัวนี้นะครับเนี่ยไดโอดตัวนี้นะ เดี๋ยวผมไปหาไดโอดเปลี่ยนนะครับอันนี้ก็ สดๆร้อนๆนะครับก็ซ่อมตามนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวหาไดโอดเปลี่ยนแล้วก็ คงจะหยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมมาแต่ว่ามันก็จะมีสาระความรู้อีกเยอะเลยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้กล่าวละเอียด opto 2ตัวนี่มันทำหน้าที่เลยตัวหนึ่งมันจะทำหน้าที่เอาไฟ5โวลต์กลับคืนมานะครับกลับคืนมาแล้ว opto มันจะทำงานพอเราสั่ง power on เสร็จ opto อีกตัวหนึ่งมันจะสั่ง power on จะสั่งให้ PFC ทำงานนี่ opto 2ตัวมันมีหน้าที่เท่านี้นะครับ จากนั้นก็ส่งไฟคำสั่งมาด้านนี้จากนั้น main ทำงานนะครับ เพราะหลักการที่สำคัญเลยเราจะต้องแยกระบบให้ออกว่าบอร์ดเราเนี่ยมันมีกี่ชุดการทำงาน นะครับอย่างในตัวนี้ชุดที่1คือชุด standby 3.5 โวลต์ทำงานก่อนจากนั้นเมื่อสั่ง power on เสร็จชุด PFC จะทำงาน PFC ทำงานเสร็จไฟ 396 โวลต์เท่าที่วัดได้นะครับก็จะส่งไฟมาที่หม้อแปลงตัวนี้ หม้อแปลงตัวนี้ทำงาน switching ตัวนี้ทำงานก็ส่งไฟออกมาด้านนี้12 โวลต์กับ24 โวลต์ ประมาณนี้นะครับชุดนี้ทำงานได้ยังไงทำงานได้เราก็วัดที่ C 400 โวลต์ตรงนี้ ตอนนั้นมันได้300กว่าโวลต์320 โวลต์นะครับ พอวัดเสร็จปั๊บเราทำงานขึ้นมาเสร็จ ชุดนี้ก็กลายเป็น396 โวลต์ลำดับขั้นการทำงานมันเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นบล็อกไดแกรมที่โหลดมา ส่วนวงจรเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้นะครับ ก็ คงจะ มีเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ไปแบบไปเร็วมาเร็วหน่อยนะครับ แต่ก็คงจะนานอยู่ในการอธิบายนะครับ เพื่อนๆสงสัยตรงไหนก็ติดต่อสอบถามมานะครับ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ